สวัสดีครับวันนี้ผมก้องทีมงาน Car2Friend นะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆสำหรับทุกสายอาชีพนะครับผมไม่ว่าอาชีพอะไรก็ออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับผมทั้งค้าขายนะครับพนักงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับผมหรือทำงานรับเงินสดต่างๆนะครับก็สามารถออกรถกับร้านเราได้นะครับไม่ว่าจะติดแท็กมา 20 กว่ารอบนะครับผมรับเงินสดเอกสารไม่ชัดเจนนะครับหรือว่าเป็นติดแบ็คลิสต์แล้วก็มีไฟแนนซ์รองรับอยู่เหมือนกันนะครับผมเข้ามาคุยกันก่อนเข้ามาคุยกันได้ที่Car2Friendนะครับพร้อมโปรโมชั่นดีๆนะครับผมออกรถ 5,000 บาททุกคันนะครับฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวพร้อมฟรีน้ำมันเต็มถังให้นะครับไม่ว่าจะอยู่ในบริเวณจังหวัดนนท์หรือว่ากรุงเทพปริมณฑลหรือจังหวัดอื่นๆใดๆเรามีไฟแนนซ์บริการให้ถึงที่นะครับผมเข้ามาติดต่อเข้ามาสอบถามมาได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ด้านล่างตรงนี้นะครับสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพออกที่Car2Friendนะครับผม